ข้าพเจ้าขอฝากกระแส กับ รูปภาพและเสียงสวดมนต์ทั้งหมดทุกรูปทุกนามนี้ นับตั้งแต่บัดนี้ตราบจนข้าพเจ้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ และขอให้หลวงปู่ดูหลวงตาม้าช่วยอัญเชิญภพภูมิทั้งหมด ทุกผู้ทุกนามที่อยู่รอบบริเวณ ที่ได้ฟังเสียง คำอธิษฐานฝากดวงหลวงปู่ดูและรูปภาพทั้งหมดทุกรูปทุกนามน้อมมารับบุญจากรูปลักษณ์ทั้งหมดนี้ได้โดยอัตโนมัติตลอดเวลาด้วยเทอญสาธุ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุขสำหรับพอดแคสต์นี้ย่าดาวขอนำเสนอทำไมต้องอธิษฐานฝากดวงกับหลวงปู่ดู สำหรับลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูหลวงตาม้าทุกคนนั้นหลวงตาม้าท่านได้แนะนำว่าให้อธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู เพื่อให้หลวงปู่ดูท่านได้ช่วยดูแลตัวของเราและครอบครัวทั้งในทางโลกและในทางธรรม วิธีการนี้ก็จะได้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูและหลวงตาม้าได้ลองปฏิบัติกันหลายคนแล้วซึ่งต่างก็ยืนยันได้ว่าได้ผลจริงๆคือหลวงปู่ดูท่านจะช่วยให้ตัวเรานั้นได้พบทางออกหรือหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นทางตันหรือคิดหาหนทางแก้ไขปัญหานั้นเท่าไรก็คิดไม่ออกหรือหาทางออกของปัญหาไม่เจอนั้นเมื่อเราอธิษฐานฝากดวงของเราไว้กับหลวงปู่ดูท่านแล้วในยามถึงเวลาคับขันนั้นหลวงปู่ดูท่านจะช่วยดลจิตดลใจให้เราได้พบหนทางในการแก้ไขปัญหานั้นๆอย่างน่าอัศจรรย์ใจ รวมถึงการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยซึ่งหลวงปู่ดูท่านจะช่วยให้เกิดความคล่องตัวแก่เราในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยนั่นเองการฝากดวงกับหลวงปู่ดูนั้นแนะนำว่าให้เรานั้นอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดูท่านทุกวันโดยให้อธิษฐานในตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ไปทำภารกิจการงานและตอนก่อนนอนค่ะ การอธิษฐานให้เริ่มทำตามนี้เลยนะคะให้เราตั้งจิตระลึกถึงภาพหลวงปู่ดูพรหมปัญโย นึกให้เห็นถึงภาพหลวงปู่ดูแล้วกล่าวคำอธิษฐานว่าข้าพเจ้ากล่าวชื่อและนามสกุล ขอยกให้หลวงปู่ดูพรหมปัญโย เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ได้โปรดช่วยดูแลข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งในทางโลกและในทางธรรม ให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีความสุข ความสำเร็จ ความเจริญในทุกๆด้าน ขอให้มีความคล่องตัวในสัมมาอาชีพ มีความคล่องตัวในธุรกิจการงาน ขอให้มีความโชคดีในทุกๆเรื่อง และข้าพเจ้าขอฝากดวงฝากชีวิตนี้ของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตทั้งหมด ไว้กับหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ขอหลวงปู่ท่านได้โปรดเมตตา ได้ช่วยอบรม สั่งสอน ได้คอยปกป้อง คุ้มครอง ดูแลรักษา ได้ชี้นำทาง และประคับประคองชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ให้อยู่ในครรลองคองธรรม นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า จะเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ คำอธิษฐานขออโหสิกรรม กรรมไม่ดีใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมด ทั้งกาย วาจา ใจ ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าอนุญาตให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า รับบุญจากข้าพเจ้า ผ่านบุญจากตัวข้าพเจ้าได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่เคยทุบตี เคยด่า เคยว่า เคยฆ่า หรือเคยทำร้ายข้าพเจ้า ทั้งกาย วาจา ใจ ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ ไม่ขอจองเวรตลอดไป
ม โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อากีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อานังวรังคันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
หลังจากนั้นขอให้ทุกท่านอธิษฐานจิตตามที่ปรารถนา แล้วกล่าวต่อว่า ขอให้หลวงปู่ดู หลวงตาม้า ช่วยอัญเชิญโอปปาติกะภพภูมิทั้งหมด ทุกผู้ทุกนามที่อยู่รอบบริเวณนี้ และอยู่ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุทั้งหมด มาสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูล ข้าพเจ้าทั้งหลายในการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งทางโลกและทางธรรม เอาบุญไป เอาตังมา โชคลาภเงินทอง เงินสดจำนวนมาก มาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ใช้โดยไวที่สุด และขอให้ช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้หลุดพ้นจากความจน ได้สำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 ค่อยๆฝึกสร้างบุญบารมีแบบง่ายๆ สบายๆด้วยกันนะคะ เราทุกคนล้วนเคยสร้างบุญบารมีมาแล้วทั้งสิ้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลืมบ้าง จำไม่ได้บ้าง จำได้บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง แล้วแต่เราก็สามารถเบิกบุญมาใช้ได้ทั้งสิ้น พึงระลึกไว้เสมอว่าเบิกมาใช้ย่อมมีหมด จึงไม่ควรประมาทที่จะละเลยการสร้างบุญในทุกๆวันนะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ สาธุ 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 อนุโมทนามิกับทุกท่านที่ได้ฟังพอดแคสต์นี้จนจบ และพอดแคสต์ต่อไปหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้พอดแคสต์นี้ ย่าดาว happy life ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ